พอใจมากครับ ที่ทำได้ขนาดนี้ไม่ ไม่นึกว่าจะมาได้ขนาดนี้ครับ เพราะว่าสนามเราไม่คุ้นเคยครับ ก็เพิ่งมาซ้อม วันศุกร์แล้วก็เริ่มแข่งเลย ผมก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เกี่ยวกับสนาม เพราะว่าน่าจะอยู่ที่เรื่องการวางแผนนะครับ วางแผนดีวันนี้ครับ พยายามจะตีให้เบาที่สุดครับ driver ตีเบาๆแบบคุมให้อยู่เฉยๆแค่นั้นพอครับ เพราะสนามมันสั้นก็ไม่ต้องการไกลมากครับ ตีไม่ต้องไกลมาก ก็กดดันอยู่ครับ แต่ผมก็พยายามประคองไว้ครับ แล้ว ก็ผมก็ พลาดไปบ้าง แต่ว่าก็กลับมาได้ครับ เขามีสิทธิ์ครับอยู่ที่ วันเอ่อวันที่หกที่เจ็ดครับว่าจะเป็นยังไง ที่ผ่านๆมาก็อยากจะขอบคุณพ่อกับแม่ครับ ที่คอยสนับสนุน แล้วก็โปรธงชัยใจดี และดรน้ำฝนใจดีครับ แล้วก็เอ่อโรงโรงเรียนธงชัยใจดีครับ โปโปที่นั่นสอนมาครับ แล้วก็โปรป้อมเพชรสารพุทธีครับ แล้วก็สปอนเซอร์มอนเฟอร์ครับ ขอบคุณครับ